أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ขอความรักความสุขสันติความจำเริญใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ประสบแด่ท่านพี่น้องมุสลิมีมุสลิมะ ท่านพี่น้องสบุรุษชาวชุมชน มัสยิดกะมาลุอิบาดะห์ชุมชนบ้านหัวหมอนที่เคารพและรักทุกท่านอัลฮัมดุลิลละห์ กับโอกาสอันดี ได้นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้นำเสนอในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนในวันนี้กับรายการเสียงตามสายในยามเย็นแบบนี้ ท่านศรัทธาชนที่เคารพครับ กับโอกาสอันดีวโรกาสอันดีอันสืบเนื่องมาจากว่าเรากำลังอยู่ในห่วงเวลา ในเดือนอันเป็นเดือนมีวันคล้ายวันประสูติของท่านบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับโอกาสตรงนี้กับผมจึงให้ขอที่จะนำเสนอสิ่งที่เป็นคำสั่งสอนของท่านบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กลั่นกรองมาจากวิสัยทัศน์กระบวนทัศน์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นที่รับทราบกันดีว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านมีความรักต่อประชาชาติของท่านอย่างมากมาย จนกระทั่งว่าอุมมัตของท่านยังคงอยู่ในห้วงคำนึงของท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม ท่านจะคำนึงถึงอุมมัตของท่านเป็นห่วงประชาชาติของท่าน และต้องการที่อยากจะให้ประชาชาติของท่านนั้นได้รับสิ่งที่ดีงามที่สุดจากการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสู่เราก็เพราะพระองค์นั้นทรงเมตตารักใคร่ บ่าวของพระองค์ดังที่พระองค์ได้ตอกย้ำสัจธรรมนี้ในอัลกุรอานว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนและเราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่อการอื่นใดเว้นไว้เสียแต่เป็นเมตตาธรรมแก่โลกทั้งผองนั่นหมายถึงเป็นความรักเป็นความเมตตาเป็นความห่วงใยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อเราโดยผ่านท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มาเป็นแบบฉบับมีคำสอนดีๆให้กับเราสามประการสำคัญที่เป็นคำสั่งสอนของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่อประชาชาติของท่าน ในการที่จะให้ประชาชาติของท่านนั้นได้ดำรงชีวิตขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตไปสู่ทิศทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพึงพอพระทัยรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับเราบอกกับประชาชาติของท่าน ด้วยกับวิสัยทัศน์อันยาวไกล ให้เรามองทะลุดุนยาไปสู่อาคิเราะห์ให้มองว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราสิ่งที่เรานั้นหลงไหลไปกับมันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนอันจะยังผลทำให้เรานั้นมีสติมีปัญญาในการที่จะมองทะลุไปสู่การจะดำเนินตนเป็น ผู้ศรัทธาเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างโลกดุนยานั้นไม่ได้หมายความว่าเราเพียงไม่สนใจมันเลยหาเป็นเช่นนั้นไม่อัดดุนยามัซรออะตุลอาคิเราะห์ดุนยาก็เปรียบเสมือนทุ่งนาเรือกสวนไร่นาที่เราต้องการจะตักตวงเก็บเกี่ยวเพื่อนำเสบียงเหล่านี้มุ่งไปสู่อาคิเราะห์เราใช้ดุนยาที่มันจะเป็นประโยชน์เอื้อให้เรานั้นมุ่งสู่อาคิเราะห์อย่างมีคุณภาพการแรก วิถีทางหรือวิถีปฏิบัติที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราต้องการให้เรานั้นประพฤติตนหรือปฏิบัติตนดำรงตนเช่นเหมือนกับบุคคลที่เป็นผู้เดินทางหรือผู้สัญจรผ่านทางมาเท่านั้น ซึ่งผู้สัญจรหรือผู้เดินทางนั้นเขาก็จะเดินทางจากไปและในท้ายที่สุดถ้าหากว่าเขาสำนึกตนอยู่ตลอดเวลาว่าเขาเป็นผู้เดินทาง เขาก็จะรู้ว่าสถานที่เขาพำนักนั้นไม่ใช่เป็นบ้านที่จีรังยั่งยืนของเขาเขาก็จะมีการเตรียมความพร้อมตัวเองอยู่ตลอดเวลาในการที่จะต้องออกเดินทางต่อไปกำหนดสถานะตัวเองให้เหมือนกับคนที่เดินทาง ดังท่านได้เคยกล่าวว่ามาลีวะลิดุนยามาอานะวัดดุนยาอินนามะมะซะลีวะมะซะลุดดุนยากะมะซะลิรากิบอิสตะฎัลละตะฮตะชะญะเราะตินซุมมะรอฮะวะตะรกะฮาข้าพเจ้านั้นไม่ได้มีความหลงไหลไม่ได้มีความปรารถนาใดๆกับโลกดุนยา สถานะของข้าพเจ้าในโลกดุนยานี้เปรียบประดุจได้ดังผู้เดินทางผู้สัญจรผ่านทางมาเท่านั้น ที่เพียงแค่แวะอาศัยร่มเงาต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งอีกไม่นาน ฉันเองก็จะต้องเดินทางจากร่มเงาต้นไม้ต้นนั้นจากไปเป็นการเปรียบเปรยว่า ดุนยาเหมือนว่าเราแวะพักแป๊บเดียวเท่านั้นสักครู่เดียวเท่านั้นอีกไม่นานเราก็ต้องจากไปและนี่คือวิถีทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราได้กำหนดตัวตนให้เปรียบเสมือนว่าเป็นผู้เดินทางผ่านทางมาเท่านั้นและในท้ายที่สุดเราจะต้องเดินทางต่อไปเมื่อเราสำนึกหรือสำเนียกตนอยู่ตลอดเวลาว่าอีกไม่นานเราต้องไปเชื่อว่าการใช้ชีวิตของเรานั้นก็จะมีการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังได้รู้และพิจารณาว่าสิ่งใดควรและสิ่งใดไม่ควรสิ่งไหนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสั่งใช้สิ่งไหนที่เราควรหลีกห่างวิถีของอุมมะฮ์อันนี้แหละมันเป็นกระบวนทัศน์ที่กลั่นกรองมาจากความรักของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อให้เรานั้นได้มุ่งสู่แนวทางที่ถูกต้องประการต่อมาวิถีของการปฏิบัติตนให้เรานั้นรำลึกถึงความตายให้มากๆในความเป็นจริงถ้าหากว่าคนคนหนึ่งหรือบ่าวคนหนึ่งได้รำลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลาก็เพียงพอแล้วต่อการที่เขาเนี่ยจะเป็นบุคคลที่ดีเป็นบุคคลที่รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาอันสืบเนื่องมาจากว่าเป็นคำหลักทางคำสอนที่เราได้ยินอยู่บ่อยครั้งว่ากะฟาบิลเมาติวะอิฎอพอเพียงแล้วที่ความตายนั้นจะเป็นอนุสติเตือนใจให้คนคนหนึ่งที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ได้รำลึกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองนั้นอีกไม่นานก็จะต้องจากไป เราเป็นมายัตเราเป็นมัยยิตเราเป็นมัยยิตะที่รอวันของการที่จะได้ใช้ชื่อจริงณตอนนี้ถ้าหากเราจะเรียกเราคือเราเป็นมัยยิตแต่ในเชิงมาญาสหมายถึงเป็นการยืมศัพท์มาว่าในความจริงแม้ว่าเรายังไม่ตายแต่ว่าเราถูกเรียกว่ามัยยิตเพราะพิจารณาจาก บิอติบาริมายะกูลสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตของเรานั่นหมายความว่าเราทุกคนต้องตายด้วยเหตุนี้เราจึงถูกเรียกว่ามัยยิตและมัยยิตะก่อนได้ด้วยกับการที่เรายืมศัพท์นั้นมาพิจารณาอนาคตของเราว่าในท้ายที่สุดเราก็ต้องเป็นมัยยิตและเราต้องเป็นมัยยิตะถ้าหากว่าเขาเนี่ย ได้รู้ว่าตัวเองจะต้องตายเขาก็จะต้องสั่งสมอามัลอิบาดะห์เพื่อรอสู่โลกหน้าเพื่อมุ่งสู่โลกหน้าอย่างอุ่นใจอย่างสบายใจอย่างมีความสุขในทางกลับกันบุคคลที่ไม่ได้สำนึกตัวเองเขาก็จะต้องจมปักอยู่กับความโศกาอาดูรเศร้าเสียใจอันได้แก่คนเหล่านั้นอาจจะเป็นคนฟาซิกหรือคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อความตายมาถึงเขาเนี่ยเขาก็จะขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายะอัลลอฮฺขอให้ฉันกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ไหม มันสายไปแล้วครับฮัตตาอิซาจาอะฮะดะฮุมุลเมาต์กอลร็อบบิรญิอูนีละอัลลีอามัลศอลิฮะเมื่อมีความตายมาสู่พวกเขาพวกเขาก็จะกล่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายะอัลลอฮฺร็อบบิรญิอูนีขอได้โปรดนำเรากลับไปนำเราคืนกลับไปมีการมีชีวิตใหม่ด้วยเถิดยะอัลลอฮฺทำไมล่ะละอัลลีหวังว่าพวกเรานั้นอะมัลศอลิฮันฉันสัญญายะอัลลอฮฺฉันจะทำดีพอความตายมาถึงเขาก็จะโอดครวญกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายะอัลลอฮฺได้โปรดทำให้ฉันคืนกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อฉันจะได้ทำความดีฉันจะสั่งสมอามัลอิบาดะห์เยอะๆฉันสัญญายะอัลลอฮฺแต่คำพูดเหล่านี้ที่พูดหลังจากที่ความตายมาประสบย่อมเป็นคำพูดที่สายไปเสียแล้วคำสอนที่สามในสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้ประชาชาติของท่านนั้นได้ปฏิบัติตนก็คือ ให้ เตรียมเสบียงอันได้แก่การยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าโลกใบนี้ มันมีสิ่งล่อตาล่อใจมากมาย ยังผลทำให้ผู้คนมากมาย ที่อีหม่านไม่แข็งแรงหลงออกไปจากการแก่นแท้ของชีวิตหลงออกจากสัจธรรมของชีวิตไม่รู้ว่าสัจธรรมของชีวิตนั้นต้องการอะไรผู้คนมากมายหลงระเริงไปกับดุนยาในขณะเดียวกันดุนยาไม่ใช่สิ่งอื่นใด แต่ชีวิตดุนยานั้นเป็นเพียงแค่สิ่งที่เป็นสิ่งเสพสุขเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นอินนามัลฮายาตุดดุนยาละอิบุวะละฮ์วะอินตุมินูวะตัตตะกูยุติกุมอุจูรกุมวะลายัสอัลกุมอัมวาละกุมมีใจความสรุปว่าแท้จริงเฉพาะชีวิตในโลกดุนยานี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การละเล่นเป็นเพียงแค่สิ่งที่ไร้สาระ หากพวกท่านทั้งหลายมีศรัทธามีความยำเกรงแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาก็จะนำซึ่งพลานิสงส์ผลบุญมาให้พวกท่าน โดยที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ต้องการทรัพย์สินใดๆจากพวกท่านเป็นการตอบแทนหาเป็นเช่นนั้นไม่อัลลอฮฺไม่ได้ต้องการอะไรจากเรา อัลลอฮฺตะอาลาเพียงประสงค์ให้เรานั้นเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสบียงที่ดีที่สุดที่เราจะตระเตรียมเมื่อครั้งที่เรายังมีอยู่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาก็คือการมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยดูแล้วมันพูดง่ายแต่ในรายละเอียดของคำว่าอัตตักวานั้นไม่ได้มีเพียงแค่พูดง่ายๆอย่างนี้นะครับก็คือการที่ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺทรงสั่งใช้และหลีกห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮฺทรงสั่งห้ามอันนี้คือความหมายโดยภาพกว้างโดยภาพรวมรายละเอียดของมันเมื่อเราเจาะไปก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺใช้เราจะต้องปฏิบัติตามนั้นและสิ่งใดที่อัลลอฮฺห้ามเราก็จะต้องหลีกห่างโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากว่าบุคคลสามารถที่จะทำปฏิบัติตนได้เรื่องนี้แล้วเขาก็ย่อมอยู่ในเครือข่ายของคนที่กำลังสั่งสมเสบียงที่มีคุณค่ามากที่สุดบนโลกดุนยานั่นก็คือเสบียงที่มีชื่อว่าอัตตักวาวะมาตัฟอะลูมินค็อยริยะละมุฮุลลอฮ์วะตะซาวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา ไม่ว่าความดีใดๆที่พวกท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติกันนั้นอัลลอฮฺตะอาลารู้ไม่ว่าเป็นความดีทางคำพูดการกระทำหรือจิตใจก็ตาม สิ่งต่างๆเหล่านั้นย่อมได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺตะอาลาก็สั่งใช้ให้กับบรรดาบ่าวของพระองค์ว่าวะตะซาวะดูพวกท่านทั้งหลายจงตระเตรียมเสบียงแล้วก็บอกด้วยว่าเสบียงที่ดีที่สุดคืออะไรฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาและเสบียงที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ นั่นก็คืออัตตักวาคือการปฏิบัติตนอยู่ในทำนองของธรรม ปฏิบัติตนในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลทรงสั่งใช้และห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลทรงสั่งห้ามวิถีอุมมัตกระบวนทัศน์จากรักศาสดาว่าวิถีอุมมัตทั้ง3ข้อนี่จริงๆแล้วมีมากมายแต่ผมสรุปมาเพื่อให้กับบรรดาท่านพี่น้องศรัทธาชนได้ สามารถนำสิ่งนี้ไปคิดต่อยอดได้ประการแรกก็คือการที่เราไม่หลงดุนยาประการที่สองคือการที่เรานั้นรำลึกถึงความตายให้มากๆและประการที่สาม ตะเตรียมเสบียงที่เสบียงที่ดีที่สุดของมันนั่นก็คืออัตตักวาและสามประการนี้ คือกระบวนทัศน์ที่กลั่นกรองมาจากคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในท้ายที่สุดใครสามารถที่จะปฏิบัติได้สามกระบวนทัศน์นี้เขาย่อมกำลังมุ่งไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ยอมเสียสละตนเอง เพียงเพราะหวังผลประโยชน์จากดุนยา จำไว้อย่างหนึ่งนะครับดุนยาจะไม่มอบสิ่งใดให้เขา นอกเสียจากเพียงไม่กี่ตารางเมตรเป็นอาณาเขตพอดีฝังร่างกายของเขาเท่านั้นเองหมายความว่าดุนยาจะให้พื้นที่แค่ไม่กี่ตารางเมตรหมายถึงดุนยาใช้ที่พักตอนตายเท่านั้นเอง แต่ผู้ที่อุทิศเสียสละตนในหนทางของอัลลอฮ์พระองค์จะทรงมอบสวงสวรรค์อันกว้างใหญ่ไพศาลล้นชั้นฟ้าสุดล่าแผ่นดิน สิ่งนี้มันต่างกัน แต่ผู้ที่มีปัญญาเท่านั้นที่จะสามารถวิเคราะห์ได้และแยกแยะได้ว่าเขาควรที่จะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเพราะบางครั้งการที่เรายังอยู่ในความเป็นตัวเองและรู้สึกว่าการที่เราเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันถูกต้องแล้วมันดีที่สุดแล้วทั้งๆที่เรายังสามารถปฏิบัติตัวได้ดีขึ้นไปอีกแต่เรากลับเมินเฉยสิ่งนี้บอกให้เราได้รู้ว่าเรากำลังหลงทางเสียแล้วถ้าหากว่าเราไม่รีบพินิจพิเคราะห์ดึงตัวเองกลับมาดึงสติกลับมาผูกพันหัวใจตัวเองกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผูกพันอยู่กับคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันกล่าวศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่ออะไรเพื่อให้หัวจิตหัวใจเรารำลึกถึงนบีรำลึกถึงคำสอนของนบีรำลึกถึงแบบอย่างของนบีเมื่อเราหัวใจเราผูกพันกับนบีนี่แหละครับมันก็ตรงกับคำว่าวิถีอุมมัตกระบวนทัศน์จากรักศาสดา หมายความว่าถ้าเรามีความรักเราผูกพันกับนบี ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะนึกเสมอว่าสิ่งนี้นบีชอบไหมคำว่าที่ผมพูดว่านบีชอบก็หมายถึงอัลลอฮ์ชอบไหมนั่นเองเพราะสิ่งที่นบีพูดสิ่งที่นบีทำไม่ได้มาจากสิ่งใดนบีไม่ได้พูดมาจากสิ่งใดนะยกเว้นนบีพูดมาจากวะฮยุนยูฮานบีไม่ได้พูดมาจากอารมณ์นบีพูดมาจากวะฮีที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานมาให้ฉะนั้นทุกอย่างที่นบีนำเสนอมาให้กับอุมมัตของท่านย่อมเป็นสิ่งดีงามย่อมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่พัฒนาตัวตนจิตวิญญาณของอุมมัตของท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่เรารำลึกถึงความตายสิ่งที่เขาจะทำตามมาคือการเตาบัตครับ ผู้รู้ท่านนี้ได้กล่าวว่าลาตะกุนมิมมันยัรจุลอาคิเราะห์บิฆอยริอามัลวะยัรจุตเตาบะห์บิตูลิลอามัลท่านอย่าได้เป็นส่วนหนึ่งจากบุคคลที่ ได้แต่หวังอยากจะได้อาคิเราะห์แต่กลับไม่สั่งสมอามัลอิบาดะห์อะไรเลย และในขณะเดียวกันท่านก็อย่าได้เป็นบุคคลที่หวังแต่จะได้รับการเตาบัตจะได้รับการอภัยโทษจากอัลเลาะห์แต่ว่าในขณะเดียวกันก็อยู่ทิ้งทอดระยะเวลาของการมุ่งหวังคาดหวังยาวนานเกินไปเขาประวิงเวลาในการที่เขาจะปรับตัวกลับใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นการเตาบัตคนประเภทนี้จึงไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาหวังเตาบัตในขณะเดียวกันบิตูลิลอามันเขาก็ยังตั้งความหวังลมๆแรงๆว่าเขาจะยังไม่ตายเขายังมีความหวังที่ยาวไกลว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันเตาบัตฉันหวังว่าจะเตาบัตตอนวัยรุ่นฉันขอสำเร็จเทเมาก่อนตอนวัยรุ่นฉันขอไม่สนใจละหมาดก่อนตอนวัยรุ่นฉันขอละเล่นให้มันสะใจไปก่อนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนประเภทนี้อาจจะมีอายุไม่ถึงตามที่เขาคาดฝังไว้และในท้ายสุดเขาอาจจะตายและไม่ได้ทันเตาบัตและนี่แหละเป็นความล้มเหลวและเป็นคำสั่งสอนที่บอกเราว่าลาตะกุนมิมมันยัรจุลอาคิเราะห์บิฆอยริอามัลวะยัรจุตเตาบะห์บิตูลิลอามัลอย่าเป็นบุคคลประเภทที่ว่าหวังอยากจะได้อาคิเราะห์แต่ไม่เคยทำอามัลอิบาดะห์ อย่าเป็นบุคคลที่หวังว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะอภัยโทษให้แต่ก็ไม่เคยคิดเตาบัตสักทีเพราะคิดว่าเดี๋ยวรอตอนแก่ๆก่อนจะขออภัยโทษจากอัลลอฮ์เป็นการวาดฝันตัวเองมีความฝันตู้ลีอามันว่าความฝันที่มันยาวเกินกว่าความตายไปและนี่คือความหลงผิดและนี่คือความสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับบุคคลที่ไม่ได้กำหนดจิตกำหนดใจอยู่กับพระบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวิถีของอุมมะฮ์กระบวนทัศน์จากรักศาสดานั่นเองประการแรกก็คือนบีสอนให้เราเนี่ยทำตัวเหมือนกับผู้ที่เดินทางผ่านดุนยามาหมายความว่าอย่าไปหลงไหลอยู่กับมันประการที่สองก็คือรำลึกถึงความตายอยู่สม่ำเสมอเรานั้นไม่ได้ยืนยาวนานมากนักให้เรานั้นรีบทำอามัลอิบาดะห์เหมือนว่าเราจะต้องตายแล้วในวันพรุ่งนี้อย่ารอวันพรุ่งนี้เราจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้อยู่จริงสำหรับเราแล้วก็ได้และประการสุดท้ายนั่นก็คือเตรียมเสบียงที่เรียกชื่อว่าอัตตักวานั่นเองอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาพูดง่ายๆอย่าหลงดุนยาให้นึกถึงความตายและจงตะเตรียมเสบียงที่เรียกว่าอัตตักวาเพื่ออนาคตอันสดใสของเราในอนาคตภายภาคหน้าคำว่าอนาคตที่ผมพูดถึงหมายถึงอาคิเราะห์อันเป็นบ้านอันจีรังยั่งยืนปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้นไม่อยู่แค่เราแต่หมายถึงคนในครอบครัวของเราภรรยาลูกเมียเราให้เขานั้นได้อยู่ในครรลองของศาสนาถ้ามีสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นไม่ดีไม่งามขอเราอย่าได้อยู่เฉยให้ได้บอกเตือนบอกกล่าวเขาวิธีการเตือนเราก็เตือนด้วยดีๆนะครับด้วยกับคำพูดจาที่ดีคำเตือนที่ไม่ได้เป็นการประจานเขาหัวใจของเขานั้นรักในการที่จะอยู่ในหลักธรรมคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب العافية وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، واشف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وعذاب الآخرة. غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.